สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาลอง ขวานเล่มนี้กันนะครับขวานเล่มนี้ พอดีผมได้เหล็กมาชิ้นหนึ่งนะครับ ก็เลยอยากรู้ว่ามันจะชุบแข็งได้หรือเปล่าก็เลยมาลองชุบนะครับ เอาตัดเป็นเศษเล็ก ๆ มาลองชุบนะครับ ถ้าชุบได้ก็จะไปทำมีดปรากฏว่า มันชุบได้แค่ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าไอ้ตัวที่ทดสอบเนี่ยมันเหมือนขวานนะครับ ก็เลยมาจับใส่ด้ามนะครับ มาจับใส่ด้ามแล้วก็มาลอง รับดูนะครับเดี๋ยวเรามาลองใช้งานดูตัวนี้เป็นไม้ มะขามนะครับมะขามสดนะครับ ตัดมาจากต้นมะขามสดนะครับเดี๋ยวเรามาลองถักๆฟันๆดูว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ ก็พอได้อยู่นะครับ ก็พอได้อยู่ แต่มันอาจจะไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าไอ้ตัว ด้ามเนี่ยมันจับยากนะครับ ตัวด้ามมันจับยาก ตัวนี้เป็นคมซ้ายนะครับ ตัวนี้เป็นคมซ้าย ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าไม่มีอะไรใช้จริง ๆ ก็พอแก้ขัดได้นะครับ ก็พอแก้ขัดได้ใช้ในระดับหนึ่งนะครับ เอาไปทำ เล่นๆนะครับ ไว้ทำเล่นๆนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ จะลองฟันแบบ ตัดตรงดูบ้างนะครับ ลองตัดตรงๆแบบไม่เฉียงดูบ้างนะครับ อารมณ์มัน <laughs> เหมือนมีดยุคหินเลยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าไม่มีอะไรจริงๆก็พอแก้ขัดได้อยู่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ มันเบานะครับ มันเบาแล้วด้ามมันกลมมันก็เลย ใช้ยากนิดนึงนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ตัวนี้เป็นคมซ้ายนะครับ เป็นคมซ้าย